สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะครับนี่เรามาดูนะฮะว่าไอ้เจ้ากล้องหลังของ Mi ห้า S Plus เนี่ยมันทำงานประมาณไหนนะฮะก็ มันมีอยู่โหมดหนึ่งฮะที่เมื่อเรากดเนี่ยตอนแรกคาดหวังว่ามันจะทำงานเหมือน พี เก้า ก็คือการถ่ายไปแล้วก็เลือกโฟกัส เป็นหลักนะฮะก็คือกดปุ่มนี้ นะฮะปุ่มนี้พอกดปุ๊บมันจะหมุนนะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า turn off stereo ก็คือตอนนี้เปิดแล้ว stereo mode เนี่ยนะฮะเดี๋ยวทุกคนดู ดูสีสันของในจอก่อนแล้วกันนะฮะเขาบอกว่า stereo mode เนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ย มีสีสันที่ดีขึ้น นะฮะประมาณหนึ่งเท่านั้นเองลองดูว่าเราถ่ายแบบสองแบบจะเป็นไงฮะนี่ถ่ายแบบ stereo นะฮะ จึ๊บเรียบร้อยฮะปิดดู จึ๊บดูนะฮะเราจะเห็นสองภาพออกมาฮะนี่คือภาพแบบธรรมดาก่อนนะฮะสีก็แบบเนี้ย นะฮะ Stereo Mode สีก็ประมาณนี้ถ้าเออเราไปอ่านในเว็บเมืองนอกมาเขาบอกว่า Stereo Mode เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเรื่อง Contrast แล้วก็ความอิ่มสีอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้เยอะอะไรเราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามัน มันประมาณนี้แล้ว มันมันตอนแรกเราเข้าใจว่ามันน่าจะทำงานคล้ายๆกับ พี เก้า คือถ่ายแล้วก็เลือกโฟกัสหน้าหลังได้อะไรแบบนี้นะฮะแต่เอาจริงแล้ว Stereo Mode กับโหมดธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะมันสีสันอะไรมันแทบจะเหมือนกันไปหมดเลยทีเดียวนะฮะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดคุณอยากจะใช้กล้องคู่นะฮะแบบ Stereo Mode นะฮะ ก็อาจจะช่วยได้ในเรื่องของความละเอียดแล้วก็ contrast เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้มันก็ เอาจริงเราสามารถไปปรับได้จาก ตัวของ ในการแต่งภาพอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตัว Stereo Mode เนี่ยพอนดุดเอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเนี่ยนะฮะภาพนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสาม layer นะฮะก็คือสีขาวดำนะฮะสีธรรมดาแล้วก็สีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะฮะ คือเหมือนกับมันเป็นการผสมสีของสองเลนส์เข้าด้วยกันนะฮะก็จะได้ภาพที่มีสีสันดีขึ้นเล็กน้อยนั่นเองฮะซึ่งเมืองนอกเองก็บอกว่าตัว Stereo Mode แทบไม่เห็นผลอะไรนะฮะสู้ Auto เอช ดี อาร์ ไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ Auto เอช ดี อาร์ เนี่ยยังได้สีสันที่ที่ดีกว่าเลยด้วยซ้ำนะฮะ ก็นี่ฮะ สามรูปนี้ก็เอาตรงๆแทบไม่ต่างกันเลยนะครับแทบไม่ต่างกันเลยเอาเป็นว่า นาดูจริงว่ายังไม่ยังไม่เจอ ว่ามันแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะฮะมือมองแล้วมันก็ยังธรรมดาแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นเล็กน้อยนะฮะก็คือจะจะเข้มขึ้นนิดนึงจริงๆนะฮะเท่าที่ดูก็คือสีสัน contrast อะไรเงี้ยซึ่งปกติเราก็ปรับเอาอยู่แล้วใช่ป่ะในแบบพวก การแต่งภาพอะไรเงี้ยนะฮะดังนั้นใครที่อยากจะซื้อ Mi ห้า S Plus นะฮะก็ต้องรู้ด้วยว่ามันทำได้ประมาณนี้นะไม่ใช่เหมือน พี เก้า นะจะคนละแบบกัน